สวัสดีครับเพื่อนๆก็ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่องขับสองพาเพลินนะครับ หลังจากที่ผมนะครับหายหน้าหายตาไปนานพอสมควรนะฮะเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะทำให้ผมต้องหยุดเที่ยวไปนานเลยนะครับ ก็พอมีเวลานะที่จะมาคิด DIY ที่นอนในรถสี่ประตูของผมนะ สุดท้ายนะครับผมก็ได้ทำการ DIY เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับที่นอนในรถสี่ประตูนะครับ และก็ทำการทดลองใช้งานแล้วต้องบอกว่า มันแจ๋วมากนะเพื่อนๆนะครับ สำหรับ อุปกรณ์ที่ใช้ DIY เป็นที่นอนในรถนะครับผมจะใช้แผ่น อี พี โฟม นะครับ แผ่น อี พี โฟม เนี่ยทุกคนจะรู้จักประมาณว่าเขาใช้เป็นแผ่นกันกระแทกนะครับ หรือว่า เป็นแผ่นที่เขาใช้ทำโซฟาเนาะผมซื้อมานะครับจากแอป Shopee นะครับ ในราคาประมาณห้าร้อยบาทนะ หนึ่งแผ่นนะครับจะเป็นจะมีความกว้างที่หนึ่งเมตรนะครับและก็ยาวสองเมตร ความหนาจะอยู่ที่สองนิ้วนะครับ และเวลาที่ผมออกทริปนะผมก็จะไปกับแฟนผมตลอดนะ ผมได้ทำการนะครับ ตัดแบ่งครึ่งนะให้แผ่น อี พี โฟม นั้นเป็นสองแผ่นนะครับ ความกว้างนะจะเหลือห้าสิบเซนนะครับ ส่วนความยาวนะผมจะวัดจากคอนโซลด้านหน้ารถนะครับ ไปจนถึง เบาะด้านหลังนะก็จะมีความยาวที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะผมก็จะตัดเลยนะครับ ส่วนที่เหลือเศษก็จะเป็น สามสิบเซนนะครับ ตัดเสร็จนะเพื่อนๆก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ความยาวก็จะ จากหน้าถึงหลังเลยนะครับ และก็ ส่วนที่เหลือนะนี่ครับ ผมก็จะมารองข้างล่างไว้แบบนี้นะครับเพราะว่า ข้างล่างมันจะไม่มีอะไรนะครับเวลาที่เรา ขึ้นไปนั่งหรือนอนเนี่ยเขาจะยุบตัวเนาะทำให้เรานอนไม่สะดวกนะครับ ผมก็จะเอาส่วนที่เหลือนะ ตัดแล้วก็ใช้กาวติดเลยนะเพื่อนๆนะให้ให้กาวแน่นไปเลยนะครับ ด้านศีรษะนะก็จะเหมือนกันนะ ก็จะเอาส่วนที่เหลือนะครับ มาติด ไว้แบบนี้เหมือนกันนะ นะครับเราก็จะได้ที่นอนนะที่ เหยียดตรง นะครับ ไม่ยุบไม่งอนะครับ หลังจากนั้นนะเพื่อนๆผมก็จะ ทำการ ตัดแผ่น อี พี โฟม นะ ตัดแผ่นที่เราตัดไว้ยาวๆนั่นแหละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนั่นแหละ ให้เป็นสองท่อนนะ แล้วเราก็จะ ทำการนะครับติดฟองน้ำนะเพื่อให้ที่นอนมันนุ่มๆเนาะ ติดฟองน้ำเสร็จนะฮะก็จะ หุ้มด้วย ผ้าปูที่นอนอีกทีนะครับ ทำไมต้องตัดเป็นสองท่อนทีนี้ก็คือว่า ด้วยช่วงที่ยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเนี่ยเวลาที่เรา ขนย้ายนะมันก็จะไม่ค่อยสะดวกนะ เราตัดเป็นสองท่อน เพื่อเวลาเราเดินทางเนี่ยเราจะได้ พับเก็บที่นอนได้ง่ายๆนะมันก็จะไม่เกะกะนะเพื่อนๆ โอเคฮะที่นอนเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปนะฮะเราก็จะทดลอง การใช้งานจริงๆนะครับ และสถานที่ที่ผมเลือกออกทริปนะฮะในวันนี้นะฮะก็จะเป็นสถานที่ต้องบอกว่าไม่ค่อยตรงปกนะ จากที่ผมหาข้อมูลดูเขาบอกว่า ถ่ายรูปออกมาจะไม่ค่อยสวยนะแต่ถ้าเราไปสถานที่จริงๆนี่ สวยมากเลยนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็คืออุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับ และแน่นอนนะครับผมก็ไปถึงอุทยานแห่งชาติภูแลนคาจริงๆนะ แต่ก็ไม่ใช่จุดจุดที่ที่ผมต้องการนะ สรุปคือผมมาผิดที่นะเพื่อนๆ จุดที่ผมต้องการไปจริงๆก็คือเป็นอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะแต่เป็นจุดกางเต็นท์ผาหัวนาคนะครับ ทำให้ผมต้อง วนรถกลับไปอีกประมาณห้าสิบกิโลนะเพื่อนๆเพื่อไปผาหัวนาคนะครับ ทันทีที่ผมเดินทางมาถึงนะแน่นอนนะส่วนตัวผมชอบงาน DIY นะ ออนิ่งไม่มีนะครับ ก็กันสาดบ้านๆนะทำเองนะครับ ส่วนวิธีการ set up ที่นอนนะเพื่อนๆก็ดูตามคลิปได้เลยนะครับ หลังจากที่อุทยานนะครับได้ประกาศว่าห้ามทำกับข้าวนะตรงบริเวณ ที่เรากางเต็นท์นะผมก็เลยเลือกเมนูง่ายๆนะครับเพื่อนๆมาม่าถ้วยร้อนนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะฮะ และต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะฮะเนื่องจากว่าผมเดินทางมา ระยะทางค่อนข้างไกลนะสี่ร้อยกว่ากิโลเมตรนะความตั้งใจก็คือ กะว่าจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูตอนนอนนั่นแหละว่าเวลาเรานอนเนี่ยเรานอนสบายไหม เหยียดตรงไหมอะไรประมาณนี้นะฮะ ความเหนื่อยล้านะครับทำให้ผมทานมาม่าเสร็จแล้วก็คือ หลับยาวเลยเพื่อนๆถึงเช้านะฮะไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนี่ต้องขออภัยด้วยนะแต่บอกไว้ก่อนเลยว่า นอนสบายมากเลยครับเพื่อนๆ ตื่นเช้ามานะครับเพื่อนๆบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีหมอกลงจัดมากนะฮะเนื่องจากเมื่อคืนนะมีฝนตกปล่อยๆนะฮะ ตอนนี้คืออากาศเย็นมากๆนะฮะแน่นอน หมอกปกคลุมแบบนี้นะเราต้องไปลุ้นว่า เราเดินไปจุดชมวิวนะฮะเราจะเจอทะเลหมอกกันหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับพระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นแล้วนะครับทุกคน แสงสีทองนะฮะสวยงามมากเลยฮะ เดี๋ยวเรามาชมวิวตรงจุดนี้กันครับผม เป็นที่ทำการอุทยานนะฮะที่สวยที่สุดนะฮะเท่าที่ผมเคยเจอมานะครับเพื่อนๆด้านหลังอุทยานนะฮะจะเป็นหมอกหมดเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี ที่สามนอนในรถกระบะสี่ประตูของผมนะ ก็หวังว่าจะเป็น ไอเดียนะให้กับเพื่อนๆที่ดูคลิปได้นะก็นำ ไปดัดแปลงแก้ไขกันได้นะฮะและก็ สถานที่ที่พามาวันนี้นะก็คือผาหัวนาคเนี่ย ต้องบอกว่า เหมือนกับชาวเน็ตว่ากันเลยนะฮะก็คือ ถ่ายรูปออกมาจะไม่ค่อยสวยนะแต่พอเรามาเจอสถานที่จริงนี่สวยมากและก็ ผมโชคดีมากๆสำหรับวันนี้นะผมได้เจอทะเลหมอกด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสองพาเพลินด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ